องเข้าไป เติมเข้าไปตามใจเราเลย และลักษณะนี้ กินเลย สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีความอยากกิน และผมนึกถึงอาหารอินเดียเลยครับ ผมเคยกินอาหารอินเดียอยู่ที่ออสเตรเลียครั้งหนึ่งคือแบบอร่อยมากเพราะอยู่ที่ออสเตรเลียมีคนอินเดียอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นอาหารอินเดียที่ออสเตรเลียเนี่ยจะเกือบจะ authentic เลยคือเกือบจะเดิมๆเขาเลย ผมเลยตอนนี้ผมอยู่ไทยแล้วผมอยากกินอ่ะทำยังไงดี ผมก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตจนเจอว่ามีร้านอาหารอินเดียแต่แปลกกว่านั้นอีกคือเป็นบุฟเฟ่ต์ ผมไม่เคยได้ยินเลยนะบุฟเฟ่อาหารอินเดียแล้วราคาไม่แพงเลย ปกติอาหารอินเดียก็100กว่าบาทมันอาหารไทยนี่แหละ แต่ที่เนี่ยแค่199 บาทได้บุฟเฟ่เลย และที่เจ๋งเลยอ่ะคือ 90 นาทีคุณกินไม่อั้นเลยจะเป็นแป้งจะเป็นตัวเนื้อ butter chicken อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหของเด็ดมากและทีเด็ดที่สุดที่ผมอยากกินเลยอ่ะคือปานิปุริเคยเห็นไหมไอ้ที่เขาเจาะรูแล้วเขาเอาลงไปตักในน้ำแล้วก็วางเป็นคำๆให้กินอ่ะที่นี่มีแล้วนี่แหละคือที่ที่ผมจะมาจัดเลยวันเนี้ยเดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงอร่อยไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่า เด็ดผมพูดเลยน่าจะเด็ดเลยแหละ
2 hours later.
เราเข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วครับ คือที่นี่ไม่ได้มีแค่บุฟเฟ่ต์199 นะ มีบุฟเฟ่ต์399 คือ 199 กับ 399 จะมีความต่างกันที่ 399 เขาจะมีน้ำเสร็จแล้วก็มีเมนูราคาแพงขึ้น แต่ 199 จะไม่ได้รวมน้ำ
นี่ครับ ราคาจะมี 2 ประเภทครับ จะมี 199 กับ 399 เท่าที่ผมดูความต่างระหว่าง 199 คือจะเป็นในเรื่องของของหวาน ถ้าเป็น 199 ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูก็คือจะมี ปานิปูริ มีไข่ มี fish curry มี chicken ต่างๆ ที่เป็นอาหารของอินเดียที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว แต่พอเป็น ตัว 399 ตัวนี้ 399 อ่ะ มันจะมีของหวานด้วย เท่าที่ผมดูจะมีโรตีที่เรารู้จักที่เราชอบกินกัน จะมีโยเกิร์ต มีของหวานอะไรที่เป็นของอินเดีย วันนี้ผมจะเอาที่ 199 เพราะผมอยากกินข้าวมากกว่า ผมไม่ได้อยากกินของหวาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเมนูตามนี้ สิ่งที่ผมอยากกินมากที่สุดคือตัวนี้เลย ปานิปูริ เนี่ยแหละ ของเด็ดเลยแหละ ผมเห็นแบบในวิดีโอแบบเยอะมากเลย แต่ผมอยากไม่เคยชิมเองเลย วันนี้แหละจะได้ลองกินแล้ว ของแซ่บนะ อันแรกที่ผมจะเอา ผมจะเอาปานิปูริ ปานิปูริเอา1แล้วก็เอา butter chicken butter chicken 1 chicken tikka ไม่เอา butter naan อ๋อเอาเป็น butter naan เอาเป็น butter naan มา2แล้วก็เอา garlic naan 1เฮ้ย199 มีโรตีครับ แต่อาจจะไม่ใช่โรตีแบบหลาย ๆ รูปแบบ แต่จะมีโรตีให้อยู่ Chicken biryani steam rice จาระเบิลเดี๋ยวเอา ไม่เคยเห็นพวกนี้มาก่อนเลยอ่ะคือมันมีหลายๆเมนูที่ผมไม่เคยรู้จักเลยนะผมไม่เคยกินคือผมเคยกินอาหารอินเดียแค่บางเมนู แต่รอบนี้เอา chicken tikka มาด้วยหนึ่งแล้วกันไม่เอาเป็นเคอรี่ดีกว่า chicken curry หนึ่ง อ่ะเอาเท่านี้ก่อน หลังจากที่ดูเมนูไปเมื่อกี้เราตัดสินใจมาว่า โต๊ะมันคงไม่พอ <laughs> ต้องย้ายโต๊ะนิดนึงเพราะว่าเราสั่งไปหลายอย่างมากอันเนี้ยผมมาดูเมนู399เล่นๆว่ามีอะไรบ้างที่ต่างไปจาก199ที่ผมดูเมื่อกี้สิ่งที่ผมเห็นเพิ่มมาเลยนะที่ผมรู้จักมันก็จะมีอย่างเช่นไก่ Chicken Lollipop มีโมโม chicken chicken samosa อะไรเงี้ยโมโม chicken ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรในนี้นะในเนี้ยเปิดเมนูจะเป็นเหมือนเกี๊ยวอ่ะคือเป็นเหมือนเกี๊ยวแต่เป็นเกี๊ยวอินเดีย เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย แต่มันต้องอยู่ในแค่399เท่านั้นคือ199ไม่มีจะเป็นเหมือนเกี๊ยวอินเดีย มาแล้วครับผมกับเมนูแรกคือปานีปูริเคยเห็นไหมครับที่เป็นก้อนๆอ่ะแล้วเขากระเทาะข้างบนป๊อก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 แล้วเติมไอเนี่ยเข้าไปแล้วกินเลย ในที่สุดก็ได้ชิมสักทีแต่เราเริ่มกันเลยเราต้องกระเทาะข้างบนอย่างนี้ นี่ให้มันเป็นรูแบบนี้ นี่ พอเราได้เป็นรูแล้วเราก็เติมของเข้าไป เติมเข้าไปตามใจเราเลย นี่ พอมันเต็มแล้วแบบนี้แล้วถั่วเข้าไปอีก นี่พอเป็นลักษณะอย่างนี้แหละเราก็เติมถั่วอันนี้เข้าไปเติมน้ำ นี่ แล้วก็เติมซอส นี่พอได้ลักษณะนี้แล้ว ได้ลักษณะนี้ กินเลย อร่อย อร่อยจริงๆเฮ้ยมัน เป็น รสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยวซาบซ่ามากเลยอะโอ้นิ้วกดไม่ได้เลย คือมันได้ความหอมของเครื่องเทศมันได้แบบ รสชาติเปรี้ยวแบบเปรี้ยวสะใจอ่ะเปรี้ยวแบบซ่ามากแล้วก็มี มันบดแล้วก็มีมันอ่ะมาตัดได้อร่อยมาก นี่ คือตัวแป้งมันอ่ะกรอบมากแล้วตัวซอสไม่แน่ใจว่าซอสไหนวะแบบนึง ซอสเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวหวานเผ็ดมันจะมีความเปรี้ยวหวานเผ็ดในตัว อันนี้จะมีความเปรี้ยวเค็ม พอเปรี้ยวหวานเผ็ดมาเจอเปรี้ยวเค็มแล้วเจอกับ มันกลมกล่อมมากคือมันอร่อยมากๆเนี่ยเราต้องกดเข้าไป อู้แตก แล้วก็เติมอันเนี้ยเป็นเปรี้ยวหวานเผ็ด เติมเปรี้ยวหวานเผ็ดไปแล้วก็เติมเป็นเปรี้ยวเค็ม ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเติมอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติพอรวมๆกันแล้วมันกรอบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มอร่อยมาก อืม อืม อร่อย คือมันเหมือนมันกินขนมแต่มันก็เป็นข้าว มันเหมือนเรากินขนมแบบเลรสเปรี้ยวแต่มันคือข้าวอ่ะมันเป็นรสชาติที่แบบเป็นรสสัมผัสแปลกดีอะอร่อยดีนะมาแล้วครับผมของที่ผมสั่งผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคือ butter chicken แต่ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็น butter chicken เพราะว่ามันมีความ มันที่สุดแล้วนี่อันนี้เป็น butter chicken อันเนี้ยน่าจะเป็นบริยานีแล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นทิกก้าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะมันหน้าตาเหมือนกันมากเลย <laughs> ผมแยกไม่ออกเลย ทั้งหมด4อย่างที่ผมสั่งแล้วก็มีปานิปุริอันเนี้ย แป้งเนี้ยจะมีความเงาเงาเงานิดนึงซึ่งแป้งเงาเงาเนี่ยก็คือเป็น butter แป้งเนี่ยเขาเรียกว่าแป้งนานแป้งนานก็คือแป้งของอินเดียแต่มันจะมีนาน garlic ที่ผมสั่งแล้ว น่าจะยังไม่มาแต่มีแป้ง butter เนี่ยมาก่อนนี่ผมได้มาแล้วอันเนี้ยคือ garlic garlic จะมีหน้าตาคือจะมี garlic อยู่ข้างในแต่ว่าถ้าเป็นแค่ butter เฉยๆนาน butter มันจะเป็นแค่เงาเงาเยิ้มๆแค่นั้นแหละไม่ได้เยอะมาก มาครับเรามาเริ่มกินกันดีกว่าผมเห็นผมแบบไม่ไหวแล้วหิวหิวมาก นี่ กัดไปเลยทั้งชิ้น อืม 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 อร่อยมาก ชุ่มฉ่ำแบบฉ่ำมากๆ อืมอืม อืม คือแบบตัดสินใจถูกมากเลยที่มากิน คือคุ้มค่าแล้วอร่อย รสชาติถึง หอมหวานฉ่ำมาก อืม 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 นี่ สุดยอดชุ่มฉ่ำมาก อืม รสชาติมีความคุ้นๆแต่นึกไม่ออกว่ามันรสชาติเหมือนอะไรอ่ะ ไม่ คือหมายถึงว่าถ้าเทียบเป็นอาหารไทยอ่ะมันกลิ่นมันคุ้นมากเลยนะเหมือนกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นพริกมันคุ้นมากเหมือนอาหารเมนูหนึ่งของไทยอ่ะแต่นึกไม่ออกมันคือเมนูอะไร ต้องลองดูอีกรอบนึง แต่รสชาติอ่ะใกล้เคียงกับออสนะเหมือนที่กินอยู่ออสเลยเหมือนที่กินอยู่กับเพื่อนที่เป็นคนอินเดีย นี่ อันนี้เป็นอันที่ 3 ตัวนี้น่าจะเป็น tikka masala นั่นมัน chicken tikka masala คนละรสชาติกันเลย อันนี้รสชาติเหมือนแกงอ่อมเลยเหมือนแกงอ่อมบ้านเรา แต่ว่าสีเป็นสีแดง
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ รู้ละว่ารสชาติเหมือนอะไร เหมือนปลาแดกครับผม รสชาติเหมือนเคยกินไหมน้ำพริกอ่ะ เป็นน้ำพริกทางอีสานจะเรียกว่าปลาแดก รสชาติเหมือนอย่างนั้นเลย เหมือนปลาแดกเลยอะแต่เป็นปลาแดกใส่ไก่ ก็จะรสชาติสัมผัสหน่อย อันนี้เอาแค่น้ำอย่างเดียว นี่ นี่ กลับมาต่อที่ butter chicken ครับผม butter chicken เนี่ยตักน้ำลงได้เลยเพราะว่าน้ำเขาจะมีความหนืด นี่จะเป็นน้ำหนืดๆ จะไม่เหมือน2ตัวนี้ 2 ตัวนี้จะเป็นน้ำเหลวๆ ใส่แป้งแล้วมันจะหก แต่ถ้าเป็น butter chicken เนี่ยมันจะหนืด เราสามารถใส่แป้งแล้วปิดอย่างเงี้ยได้เลย ทะลุครับผม น้ำแตกหมดอ่ะ ดูสิ ดูความฉ่ำอ่ะ คือมันฉ่ำมาก มันแบบเป็น butter อ่ะ มันก็คือเนยแบบน้ำฉ่ำๆข้นๆเลยอ่ะ
น่าจะเป็นแบบเมนูที่กินง่ายสำหรับคนที่แบบไม่เคยกินอาหาร
ถูกต้อง butter chicken เป็นเมนูที่กินง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่เคยกินอาหารอินเดีย เพราะ butter chicken จะให้อารมณ์คล้ายๆพะแนงบ้านเรา จะไม่คล้ายๆมัสมั่นแต่จะคล้ายๆพะแนง แต่จะเป็นพะแนงที่มี butter ก็คือมีเนย มันจะเป็นเครื่องเทศที่หอมเนยนิดนึงอะไรเงี้ย มันกินง่าย
ลองกินกับแป้ง garlic ดู
Nice. ผมจะลองเอาแป้ง garlic มาลองกินดูว่าแป้ง garlic กับแป้ง butter ธรรมดาเฉยๆมันให้ความหอมที่ต่างกันขึ้นอีกไหม butter chicken นี่คือเป็นเมนูที่ดังที่สุดของอินเดียแล้วมั้งแบบคนทั่วโลกรู้จักอะ พูดถึงอาหารอินเดียทุกคนจะอ๋อ butter chicken อะไรเงี้ย มันหอมขึ้น เฮ้ยคือมันหอมขึ้นจริงๆ พอเป็นแป้งนาน garlic มันได้ butter ก็จริงแต่มันจะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีพริกไทยมี garlic ก็คือกระเทียมมันทำให้รสชาติมันหอมขึ้นมันไปตีกับเครื่องเทศแล้วมันชูกลิ่นขึ้นอ่ะ มันทำให้อร่อยขึ้นด้วยนะ
คือถ้าเป็นนานธรรมดาผมว่ามันก็น่าจะอ่ะก็เป็นแป้งนานมันก็น่าจะอร่อยแหละแต่พอเป็นมี butter มันมีความนัวความมันขึ้นมาแต่พอเป็น garlic มันมีความหอมชูขึ้นมาอีกมันเหมือนมันทวีคูณขึ้นมา แล้วก็จะ dip ลงไปนิดนึง ให้มันได้ติดน้ำซอสขึ้นมา คือตอนแรกอะผมมาตอน4 โมงเย็นผมเปิดประตูเข้ามาปั๊บผมตกใจเลยคนเต็มร้านครับ คือทุกโต๊ะมีคนนั่งหมดเลยไม่มีโต๊ะว่างเลยจนผมแบบเฮ้ย จะได้กินไหมวะ <laughs> ผมเลยแบบเฮ้ยเอาไงดีโชคดีที่พี่เจ้าของร้านเขาเดินออกไปพอดีพี่เขาเลยบอกให้กลับมาใหม่นะช่วง2 ทุ่มก่อนร้านปิดร้านปิด3 ทุ่มแล้วคนจะน้อยลงผมเลยโอเคครับพี่ได้ผมกลับมาใหม่กลับมาอีกที คนน้อยแต่ขนาดคนน้อยแล้วอะยังครึ่งร้านอยู่เลยอะคนเยอะมากผมยังตกใจเลยแบบคนเยอะมากพอได้กินอาหารเท่านั้นแหละอ๋อไม่แปลกใจเลยทำไมคนเยอะคือมันอร่อยแล้วมันก็คุ้มค่าด้วยกับทุกอย่างที่ผมสั่งมาเนี่ย199ก็คุ้มอะเอาจริงๆนะเกินคุ้มเลยด้วยปกติอาหารอินเดียจานหนึ่งก็80-90อะ2จานก็เกือบ200แล้วอะทั้งหมดเนี่ย แค่199เองไปกินข้างนอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยน่าจะมี300-400เอาจริงๆนะน่าจะมี300-400-500ได้เลยอะแต่เนี่ยแค่199ได้หมดเลยคือคุ้มค่าแล้วอร่อยอะมีหน้าทำไมมา4 โมงแล้วไม่มีที่นั่งต้องมาอีกทีเกือบ3 ทุ่มอะถึงจะมีที่นั่งอะเกือบร้านปิดอะ
พูดเร็ว
แป๊บนึง นี่ครับขอบคุณครับหลังจากที่เราได้กินจนเกือบจะอิ่มแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากกินของหวานของอินเดียแต่เปิดอย่างแรกเขาบอกว่าโยเกิร์ตที่อินเดียเป็นอะไรที่นิยมกันมากแล้วผมเห็นพอดีผมเห็นอะไรที่มันแปลกตามากผมไม่เคยเห็นโยเกิร์ตอะไรที่ผสมผักมาก่อน
อืม
โอเค ผมไม่เคยเห็นโยเกิร์ตผสมผักมาก่อนเลยอะ ผมเลยเอ้ยไม่ลองไม่ได้แล้วไม่ลองก็ถือว่าเสียเที่ยวแล้วต้องเอาโยเกิร์ตผสมผักแล้วนอกจากโยเกิร์ตผสมผักที่ผมสั่งมามันจะเป็นขนมคล้ายๆลาดูเลยคือมันจะเป็นก้อนกลมๆหวานๆแล้ว ในเมนูเขาก็ได้อธิบายไว้ว่าเป็นขนมที่เป็นแป้งถั่วลูกไก่เขาเขียนว่าเป็นแป้งบีซานและผสมด้วยนมสดแล้วก็น้ำเชื่อมแล้วจะได้มาเป็นลูกกลมๆแบบนี้
แต่มารอดูตัวจริง
แต่เห็นแต่ละอย่างแล้วแบบก็มีความคล้ายไทยนะพูดถึงไอ้ตัวเนี้ยมันเรียกว่าจาระบีแต่ถ้ามองแบบอีกมุมนึงมันก็คล้ายๆพวกทองหยิบทองหยอดทองไฝบ้านเรานะ โอ้มาแล้ว ที่ผมบอกครับ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวนะลืมชื่ออีกแล้ว
จาระบี
ไม่ใช่ <laughs> จาระบีมันเส้นๆทอง
อ๋อ
โอ้นี่ก็จาระบีไปทั่ว ก้อนนี้เขาเรียกว่ากูแลบจามัน ทำมาจาก แป้งถั่วลูกไก่ และนี่ก็เป็นอันนี้ก็คือหน้าตาของโยเกิร์ตที่ผมเลือกเป็นโยเกิร์ตผสมผักคือข้างในเนี้ยจะเป็นผักนะไม่ใช่ผลไม้นะที่อยู่ข้างในเนี้ยเป็นผักเลย อันนี้ก็คือ plain โยเกิร์ตธรรมดาโยเกิร์ตแบบผมก็อยากชิมว่า original โยเกิร์ตอ่ะมันจะเป็นรสชาติยังไงเปรี้ยวไหมหวานไหมอะไรอย่างเงี้ยมา เรามารีบเคลียร์อาหารจานหลักก่อนแล้วเราจะไปต่ออาหารจานรองกันดีกว่า
ที่ตลาดนัดที่ภาคอะไรก็ขายของไทยนะครับ
อืม
อ๋อ
กระเทียมเทศกับแป้งทุกอย่างมาจากอินเดียหมดเลยครับ
โอ้โห
อ๋อขอบคุณ
อ๋อก็คือ import มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องครับ
โอ
อ๋อ้
คือเอา
เรามาลองกูรับกันก่อน นี่เป็นก้อนอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันรสชาติจะเป็นยังไงแบบเดาไม่ออกเลยอะว่ารสชาติจะมาแนวไหน อืม อร่อยกว่าที่คิด ระดับความหวาน จะคล้ายๆขนมลาดูคือมันจะนุ่มนอกมันจะออกแนวนุ่มๆกรอบๆนอกแล้วข้างในก็นุ่มคือนึกว่ารสชาติจะแบบหวานฉ่ำแบบเหมือนน้ำเชื่อมไปเลยอร่อยกว่าขนมไทยบางชิ้นอีกด้วย อืมจริงๆมันอร่อยนะ แค่หน้าตามันอาจจะน่ากลัวเฉยๆเพราะมันดำทั้งลูกเลย นะโยเกิร์ตใส่ผักดีกว่า อันนี้ที่เห็นนี่คือไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ส้มไม่ใช่อะไรนะแครอทเลยอะ
เปรี้ยว
โอ้ว่าแล้วกูต้องโดน
ก็มัน
<laughs> ไปลองดูไป
เออบอกมา
มันจะให้ความรสชาติแบบเปรี้ยวแล้วก็กินผักไปด้วยอะ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ผมไม่เคยกินโยเกิร์ตแล้ว ตอนนี้ผมยังแบบเหมือนเปิดโลกอยู่เลยสมองผมยังแบบยังชาอยู่เลย <laughs> ยังไงครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปกินอะไรที่ไหนที่มันแปลกยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอจบไปกับรสชาติที่แปลกใหม่นี้ก่อนตอนนี้สมองผมกำลังแบบเรียนรู้มันกำลังอัปโหลดอยู่ เจอกันใหม่ครับ
ਨਕਲੀ ਸੇ ਨਖਰੇ।